ถ้าขยิบตาข้างหนึ่งจะไม่สามารถแลบลิ้นออกด้านเดียวกับตาได้ ท่านี้กลายเป็นท่าฮิตอยู่พักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ลองทำดูบ้างสิครับ
ตอนแรกทำท่าว่าจะได้ แต่พอขยิบตาแล้วลิ้นถึงได้กวาดมาอีกข้างหนึ่งครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
แบบ
อืมอีกด้านหนึ่งครับ
แบบ เอาเอาทำไมล่ะครับ
ยังไงครับ
<laughs> ไม่เห็นได้เลยดิครับ
เอา ทำไม่ได้เหรอครับ
ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
อ่าเหรอครับแปลกนะครับเนี่ย
โอ้ทำไม่ได้จริงเหรอครับ ว้าวแม่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเออเดี๋ยวนะฮะขอตั้งสติก่อนสตาร์ทครับบางทีถอดแว่นอาจจะได้ก็ได้นะครับแวบขึ้นมาแล้วครับ
อ่าเชื่อเลยครับ เป็นมาแล้วครับ อ่าครับ
ถ้าถอดแว่นออกจะทำได้
ครับ
อ่า
จริงๆหรือเปล่านะไม่เชื่อหรอก
อ่าลองดูลองดูอืม อ่าฮะ อ่า
พี่ครับตาพี่ทำไมมันดูแปลกๆอย่างนี้ล่ะครับพี่
ฮะ เอาละหนึ่งสองสอง สอง
อย่ามาสั่งให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหม
อ้าว
ถ้าจะทำผมทำเอง
อ๋อครับพี่ครับอีกด้านหนึ่งครับ
อืมผมคิดเป็นทำเป็นครับไม่ต้องมาสั่งผมครับ
คร
ครับ
ับอีกด้านหนึ่งอ่าอีกด้านหนึ่งครับ
แวบ อะแวบ อะเดี๋ยวมันเริ่มไม่แวบ
อืม